ในลำดับต่อไป เป็นเวลา <coughs> ฟังธรรม และปฏิบัติในสมาธิภาวนา การฟังธรรม ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนาคำสอน จะเป็นเรื่องวินัยก็ดี ธรรมะก็ดี หรือที่เรียกพูดกันสั้นๆว่าศีลธรรม ทั้งสองอย่างนี้เราต้องเข้าใจให้ถูก พอศึกษาเรื่องศีลแล้วต้องปฏิบัติกายวาจาให้เป็นศีล ศึกษาเรื่องพระวินัยก็ต้องปฏิบัติในพระวินัย ไม่ใช่เป็นแต่เพียงความรู้เอาไว้สอบ หรือความรู้เอาไว้ประดับ สิ่งที่ประดับ คือต้องเอาข้อทวินัยและศีลนั้นมาประดับกายกับวาจาคือประพฤติตาม จึงจะเกิดผลขึ้นได้ เพราะพระพุทธศาสนา มุ่งเหตุมุ่งผล ปฏิบัติอย่างนี้มีผลอย่างนี้ ปฏิบัติดีมีผลดี ปฏิบัติไม่ดีก็มีผลไม่ดี ไม่มีใครช่วย จะอ้อนวอนขอร้องให้คนหนึ่งคนใดช่วยเมื่อปฏิบัติไม่ดีก็ไม่มีใครช่วย พระพุทธศาสนามุ่งหลักเหตุผลด้วยการปฏิบัติตามคำสอน ส่วนธรรมก็เช่นเดียวกัน ราคะโลภะโทสะโมหะ ราคะความกำหนัดโทสะโลภะความโลภ โทสะความโกรธ <coughs> โมหะความหลง เป็นอารมณ์อยู่ในใจของบุคคล ต้องขจัดอารมณ์เหล่านั้นให้เบาบางและหมดไป เพราะอารมณ์เหล่านั้น ไม่เป็นสิ่งที่ดีแก่ใจเลย เหมือนสารพิษ ที่ปนอยู่ในน้ำ ปนอยู่ในอาหาร แล้วบริโภคเข้าไป มันยังน้อยอยู่ยังไม่ออกฤทธิ์ ถ้าไม่เข้าใจ ก็นึกว่ามันไม่มีโทษ เมื่อดื่มหรือบริโภคเข้าไปมากๆจนมันมีกำลังมันก็ออกฤทธิ์ขึ้นมา ราคะโลภะโทสะโมหะก็เหมือนกัน อยู่ในใจของผู้ที่ยังมีกิเลสคือความมัวหมองอยู่ ในบางคราวก็แสดงออกมาในบางคราวก็ไม่แสดงออกมา สมัยใดเมื่อได้ฟังได้ยินกระทบ นึกคิด รุนแรงขึ้นก็เกิดขึ้นมา สมัยใดมีคุณธรรมระงับดับไว้ ก็ยังไม่เกิดขึ้นมา เหมือนสารพิษที่ยังไม่มีกำลังให้โทษแก่กายฉะนั้น เพราะฉะนั้น ชื่ออกุศลเหล่านี้คือราคะโลภะโทสะโมหะ เป็นชื่อของอกุศลธรรม คำว่าอกุศลธรรมคือธรรมที่ไม่ดี ธรรมที่ไม่ชอบ ที่ว่าธรรมที่ไม่ดีก็เพราะว่า แต่ละอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้ใจมัวหมอง ใจมัวหมองแล้วสติปัญญาก็ไม่มี เหมือนกระจกถ้าใส ก็มองเห็นได้ไกล ถ้ามีอะไรไปมัวหมองก็เห็นไม่ได้ไกล จิตก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องมัวหมองก็เกิดปัญญา เห็นการไกล ถ้ามีราคะโลภะโทสะโมหะ เกิดขึ้นกับจิต ครอบงำจิต จิตก็มองเห็นไม่ไกลไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้น คนที่ถูกอกุศลเหล่านี้ครอบงำ จึงกล้าทำบาป ทางกายทางวาจาทางใจ ทางกายเช่นแม้แต่ผู้มีพระคุณพ่อแม่ก็ตบตีได้ เพราะใจมันมืด ด้วยกิเลสครอบงำทางวาจา ด่าว่าพ่อแม่พระสงฆ์ก็ได้ เพราะใจมันมืด คนทั่วไปมองว่าไม่น่าทำแต่คนนั้นมองว่าน่าทำเพราะใจมันมืด คือกิเลสเหล่านี้ครอบงำนี่คือจึงเรียกว่า กิเลสเหล่านี้ไม่ดี เกิดขึ้นแล้วมืด เกิดขึ้นแล้วให้ทำชั่ว เกิดขึ้นแล้วให้พูดชั่ว เกิดขึ้นแล้วให้คิดชั่ว เกิดขึ้นแล้วมีมีพฤติกรรมชั่วร้าย หาชื่อว่าเป็นคนดีหรือเป็นทางที่ดีไม่ พระพุทธเจ้าสอนธรรม ก็พยายามสอนให้ละเรื่องเหล่านี้ พยายามให้สิ่งเหล่านี้หมดไปเบาบางไป เพื่อให้ใจเป็นอิสระเหมือนกับว่า เรามีกระจกอยู่บานหนึ่ง เขาสอนให้เรารักษากระจกนี้ให้ใสสะอาดอยู่เสมอ อย่าให้มัวหมองอย่าให้แตก กระจกก็จะเป็นประโยชน์ ฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน พึงรักษาจิตของตนไว้ให้ผ่องแผ้ว อย่าให้มัวหมอง จิตที่จะไม่ผ่องจะให้ผ่องแผ้วได้ไม่มัวหมอง โดยที่แท้ ก็ต้อง ทำคำสั่งสอนที่เรียกว่า สมถะและวิปัสสนา ทั้งสองประการนี้ สมถะคือสมาธิ ให้แก่ความตั้งใจมั่น ความตั้งใจมั่นหมายความว่า เช่นเรา คิดจะทำสมาธิ จะนั่งสมาธิ จะภาวนาสมาธิบทใดบทหนึ่งมีพุทโธเป็นต้น เราก็ตั้งใจทำ เรียกว่าเวลาที่เราตั้งใจทำมันคือใจให้ตั้งให้ให้ใจตั้งมั่น ที่จริงใจของเราไม่ตั้งมั่น แต่เราจะทำให้ใจของเราตั้งมั่นโดยการนึกถึงพุทโธ ครั้นเมื่อ ทำไปนานๆเข้า มากเข้า บ่อยๆเข้า ที่เราจะทำให้ใจตั้งมั่นนั้น ใจก็เกิดความสงบ ครั้นเมื่อเกิดความสงบก็เกิดความมั่นใจ จากที่ทำให้ใจตั้งมั่น จนเป็นการมั่นใจ คือเห็นจริงในความสงบว่า ร่มเย็นเป็นสุขปราศจาก สิ่งมัวหมอง และเห็นจริง เมื่อใจสงบแล้ว คล่องแคล่วแล้ว เป็นเหตุให้เกิดปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงต่อไป เพราะฉะนั้นเวลาฝึก จึงเรียกว่าทำสมาธิคือให้ใจตั้งมั่น บุคคลที่ใจตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว เรียกว่าความมั่นใจความมั่นใจจะเกิดขึ้นได้ ก็ตามหลักการที่ได้แสดงไว้แล้ว คือ ภาวนา บทใดบทหนึ่งพุทโธแต่การภาวนานั้น ก็อย่าลืมหลักที่สำคัญ อะไรอะไรขาดไม่ได้ก็คือ สติ ได้แก่ความระลึกได้ คือเป็นตัวกำหนดรู้อยู่เสมอ ใจนึกว่าพุทธ สติก็ตามรู้อยู่ ใจนึกว่าโธสติก็ตามรู้อยู่ ความตามรู้อยู่อย่างนี้ใจจะเกิดความตั้งมั่นได้ และจะเกิดความมั่นใจได้ เราจะภาวนาบทใดก็ดี ตั้งใจไว้อย่างไรก็ดีต้องมีสติทั้งนั้น สติความระลึกได้นั้น เป็นเครื่องอุดหนุนให้จิตสงบหรือใจสงบ ใจหรือจิตเป็นตัวนึกตัวคิด คิดถึงพระพุทธเจ้าก็ว่าพุทโธ คิดถึงพระธรรมก็ว่าธัมโม คิดถึงพระสงฆ์ก็ว่าสังโฆ ใจคิดอะไรก็ได้แต่ต้องมีสติ คอยตามรู้อยู่ หรือพิจารณากายว่าเกสาผม ก็มีสติตามรู้อยู่ โลมาขน ก็มีสติตามรู้อยู่ เป็นต้น หรือ ใช้ปัญญาพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนัง ก็สักว่าเป็นธาตุอันหนึ่งอันหนึ่งไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาก็ต้องมีสติตามรู้อยู่ หรือพิจารณาตามความจริงว่าสรีระร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใดก็มีสติตามรู้อยู่ สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญ ในการปฏิบัติไม่ว่าศีลไม่ว่าสมาธิไม่ว่าปัญญา ธรรมะอันใดที่ปฏิบัตินั้นต้องอาศัยสติทั้งสิ้น สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญดังได้กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้น การที่จะทำใจของเราให้เป็นสมาธิต้องมีสติ นึกว่าพุทธก็มีสตินึกว่าโธก็มีสติ พิจารณาก็มีสติ ปล่อยวางก็มีสติ ท่านจึงกล่าวสอนว่าสติจำที่ ปรารถนาในที่ทั้งปวงสติจำเป็นในที่ปรารถนาในที่ทั้งปวง สติเป็นธรรมในที่ ให้เกิดความปรารถนาในที่ทั้งปวงถ้าไม่มีสติไม่ได้ <coughs> สติจึงนับว่าเป็นธรรมที่สำคัญ คนที่ทำอะไร จับจับจดจด ก็เพราะขาดสติ นั่งภาวนาไปแล้วก็หลับก็เพราะขาดสติ หลับแล้วก็กลไม่รู้สึกตัวก็เพราะขาดสติ เมื่อขาดสติแล้วเป็นผลหลายอย่าง ทางความไม่ดี คือสมาธิก็ไม่เกิดขึ้น สิ่งอื่นจะเกิดขึ้นก็คือนิวรณ์ ให้แก่ความง่วงเป็นต้น ดังนั้นผู้ที่ฝึกฝนทำสมาธิใหม่ๆจึงต้องจำหลักของสติอย่าให้เผลอ เรานึกว่าพุทธก็รู้ตามรู้นึกว่าโธก็ตามรู้ อย่าปล่อยใจให้เพลิน ไปตามอารมณ์ที่เพลิดเพลิน ต้องมีสติคุมไว้ที่จิตอยู่เสมอ ฝึกหัดจิตไปอย่างนี้จนให้จิตกับสติ มีความตั้งมั่นเป็นอันเดียวกัน ใจจึงจะสงบได้ นี่เป็นแนวทางปฏิบัติเบื้องต้นง่ายๆ ฝึกฝนอบรมสิ่งเหล่านี้ให้มากๆให้บ่อยๆ จิตของคนเราก็จะตามที่เราฝึก จะเป็นขึ้นที่ตามที่เราฝึก เพราะจิตนั้นเป็นสภาพที่ฝึกได้ถึงแม้จะเป็นนามธรรมคือไม่เห็นตัวตนก็ตาม แต่รู้ได้ด้วยความรู้สึก เมื่อเราฝึกอย่างไร จิตก็จะเกิดอย่างนั้นได้ ถ้าหากว่าฝึกถ้าจิตนี้ฝึกไม่ได้แล้ว เข้าโรงเรียนเรียนหนังสือก็ไม่มีประโยชน์ เพราะจะไม่รู้หนังสือคิดอะไรไม่ออก คือจำอะไรไม่ได้ แต่เพราะจิตนี้ฝึกได้จึงเรียนหนังสือได้ เมื่อเรียนหนังสือได้ก็ฝึกสมาธิได้ ให้เกิดความสงบได้อะไรอะไรอีกหลายหลายอย่าง ที่เป็นความดี ธรรมดา ที่เป็นความดีขั้นวิเศษ ที่เป็นความดีขั้นพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในจิตนี้ทั้งสิ้น แต่ต้องอาศัยสติ ดังนั้นเราภาวนาทุกครั้ง ต้องพยายามนั่งนิ่งๆมีสติดูจิต ให้อยู่ในสิ่งที่นึกอยู่เสมอ นึกว่าพุทธว่าโธก็มีสติรู้อยู่ดังได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตของตน ให้เกิดความตั้งมั่นคือสมาธิ ให้มีสติดังได้กล่าวมาแล้วอย่าเผลอ ต่อนนี้ไปก็จงตั้งใจปฏิบัติต่อไป